สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Shadow Fighter กันอีกเช่นเดิมนะครับผม ซึ่งการมาเล่นเกมในครั้งนี้นั้น เป็นด่านที่เริ่มค่อนข้างยากแล้วนะครับผม ถ้าอยากจะรู้ว่ายากขนาดไหนแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มด่านที่ 1 กันเลยนะครับ เล่นเลยครับ มา มา เอาแล้ว ด่านนี้จะยากหรือเปล่าครับ โอ้ เริ่มต้นแค่ด่านที่ 1 ก็เริ่มรู้สึกว่ายากแล้วครับ โอ้โห โอ้โห นี่ จัดการก่อน นี่ จัดการก่อน รู้สึกว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับ ด่านแบบนี้ เริ่มโหดแล้วครับ เริ่มโหด เริ่มยากแล้ว โอ้ย นี่ นี่ ด่านที่ 1 จบไป เหลืออีกสองด่านนะครับ เหลือด่านที่ 2 กับด่านที่ 3 นะ โอเค ได้ 3 ดาวนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย มา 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 เอา ฟัน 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 มาเลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับนินจาเนี่ย คิดยังไงเนี่ยฮะ นี่ มา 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 ก็ง่ายอยู่แหละ ด่านแบบต้นๆ นะเนาะ แต่ถ้าเป็นด่านต่อไปนี่ไม่ใช่ว่าง่ายอย่างที่คิดแล้วนะ นี่ นี่ ฟัน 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 ฟันก่อน นี่ แน่ มาเลย มาเลย มาเลยครับผม นี่ แน่ เป็นไงล่ะ เอา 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 สู้เหรอ สู้เหรอ ฮะ เดี๋ยวนี้สู้เหรอ เดี๋ยวนี้สู้แล้วเหรอ ได้ นี่ เป็นไงอะ เป็นไงอะครับ เป็นไงครับ จบด่านที่ 2 ไปครับผม ต่อไปด่านที่ 3 โอเค ได้ 3 ดาวเหมือนเดิม มา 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 นี่ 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 ฟัน ฟัน นี่ มาเลย มาเลยครับผม เป็นไงล่ะ นี่ เป็นไงอะ นี่ เป็นไงอะ เป็นไงอะครับ เป็นไงอะครับ เจอของจริงเข้าไปถึงกับพูดไม่ออก นี่ เจอของจริงเข้าไป เป็นไงอะครับ เป็นยังไงล่ะครับผม เป็นยังไงอะ ยังไงอะ เป็นยังไงอะ เอา นี่ฟันฟัน ฟัน ฟัน โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่เป็นไงล่ะ ยิ่งเยอะยิ่งมันดีครับ มา มาให้เยอะๆเลย มา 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 นี่ยิ่งมาเยอะๆยิ่งมันนะครับผม นี่ นี่แน่เป็นไงอะครับ เป็นไงอะครับ ด่านที่3จบไปเรียบร้อย เดี๋ยวดูกันที ว่าจะได้กี่ดาว โอเคได้3ดาวครับผม เอาสำหรับวันนี้ก็คงจบไว้เท่านี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ครับ See you again ครับ บ๊ายบาย เกมนี้สนุกจริงๆเลยนะเนี่ย